นี่คุณจะทำอะไรอะ จอดรถอย่างนี้นะ จะพาฉันไปไหน
ก็ไปธนาคารไงเพิ่งได้เช็คมาไม่ใช่เหรอฮะ ในเมื่อแกไม่ยอมโอนที่ให้กับฉัน ก็เอาเงินสดมาสิเว้ย
ฉันจะเก็บไว้ให้ลูก
ลูก สอน ลูกมันเป็นบ้าไปแล้วจะใช้เงินได้ยังไงวะฮะหมอก็รักษาฟรี หรือว่าแกจะเอาเงินเนี่ยไปใช้กับชู้ ฮะ เอามาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่
เอามา
ฉันจะเอาเงินไปใช้ทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน
บอกว่าเอามาก่อนสิ
ของลูกค่ะฉันให้ตายฉันก็ไม่ให้จอด
มา
ไป ไปนะ
นี่ มึงจะให้กูดีๆหรือให้กูใช้กำลังให้สอน
ฉันไม่ให้ฆ่าฉันให้ตายฉันก็ไม่ให้
เออได้ เดี๋ยวกูจัดให้เอามา เอามา เฮ้ย เฮ้ยขับรถภาษาอะไรวะ
ไปฉัน
ฉันไม่ให้ไป เอามาอุ้ย ไอ้ อะไรของแกวะฮะเฮ้ยแกทำอะไรของแกฮะ
ช่วยด้วย
ไอ้ แกทำอะไรของแก
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย สอนช่วยด้วยสอนโทรแจ้งตำรวจทีโทรแจ้งตำรวจทีช่วยด้วยไอ้
สวัสดี มิสซิสสอน ได้เจอกันสักทีนะ
คุณคือใคร
ยูกิ ฟุกุชุดะ ใครๆก็เรียกฉันว่าเซนเซยูกิ ความพยาบาท เป็นของหวาน
อ๋อ คุณนั่นเองที่ติดต่อฉันมา
โอ้ยสอนมึงรู้จักพวกมัน มึงบอกให้พวกมันมาลงกระทืบกู ใช่ไหม
เธอถูกผู้ชายคนนี้ทำร้ายมาทั้งชีวิต แต่ตอนนี้ ชีวิตเขาเป็นของเธอ ถ้าเธออยากจะช่วยเขา ฉันจะปล่อยเขาทันที แต่ฉันไม่รับรองนะ ว่าเมื่อเขารอดออกมาแล้วเขาจะทำอะไรเธอ
ดีมากสอน บอกให้มันปล่อยผมเถิด นะเมียจ๋าผมสัญญานะว่าผมจะไม่ทำอะไรคุณอีกแล้ว นะสอนนะปล่อยผมเถอะ นะ
แต่ถ้าเธออยากจะเอาคืนเขา ฉันจะช่วยเธอเอง
สอนบอกให้มันปล่อยผมไปเถอะ สอน สอนสอนช่วยด้วยปล่อยมันจะทำอะไรผมสอนสอนช่วยด้วยบอกให้มันปล่อยฉันไปเถอะสอน
ความยุติธรรมอยู่ในมือคุณแล้ว ทีนี้ก็แล้วแต่คุณ ว่าจะทำยังไงกับมัน